ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกทุกท่าน อ่าไม่ต้องทักทายอะไรเยอะเนาะสวัสดีผู้นำทุกๆท่านกับสมาชิก Zhulian เนาะ โดยที่ว่าเวลามีจำกัดเนาะผมก็จะพยายามอ่ากระชับเวลาให้เยอะ ขอบคุณมากที่เข้ามาที่ให้เกียรติกันเนาะให้เกียรติผมเนาะ อ่าผมจะพยายามพูดให้ชัดที่สุดในเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านอาจจะได้พอเข้าใจว่าเออสิ่งที่ผมสื่อคืออะไรบ้าง เอ่อผมเป็น RCM อ่ามาตั้งแต่สองห้าห้าสี่เนาะ หลักๆที่วันนี้ที่ที่เขาเชิญมาก็คือมาเป็นแชร์ประสบการณ์กับ aspiration เนาะก็คือ อ่าเราลองลองนึกภาพเนาะ เป็นอ่า RCM มาตอน สองห้าห้าสี่นะครับแต่ผมจะเล่าเล่าก่อนนะครับอ่าถ้าใครอยากจะรู้อะไรบ้างสามารถถามได้ผมจะบอกก่อนล่วงล่วงหน้าว่าเผื่อไว้ว่าที่คุณหมีบอกว่าเอ่อ RCM หมีว่า เอ่อพูดไม่เป็นอันนี้พูดไม่เป็นจริงๆเลยเพราะว่าสั่งเพราะว่าผมรู้จักคุณจอมที่อังกฤษเนี่ยเราสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษาไทย ตอนที่คำอ่าเดี๋ยวสไลด์ตรงนั้นเดี๋ยวฝากนิดนึงเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาก็ได้นะครับก็คืออาจจะอาจจะแชร์ไว้ก็ได้ตรงที่ว่าเป็นตำแหน่งก่อนเป็นตำแหน่งก่อนอ่าปีปีไหนที่เข้ามาพอจะจะเกี่ยวกับที่ผมจะสื่อเข้าไป ผมอาจจะพูดถึงเรื่องประมาณสัก สี่ถึงห้า ข้อนะครับอ่าเอาเอาภาพนี้ขึ้นมาก่อน อ่าผมเป็น RCM อัลเบิร์ต ก็คือเป็นชาวมาเลเซียเนาะเข้ามาเมืองไทยตอนประมาณประมาณสามเก้า แล้วมารู้จักเรื่อง Zhulian ระหว่างทางที่มามามาเข้ามาอยู่ประเทศไทย โดยที่ว่าโดยที่โดยที่ว่าผมอ่ามีครอบครัวที่ ค่อนข้างถือว่ายากจนเนาะ ของพ่อผมเนี่ยไป ติดเรื่องศาสนาคริสต์แล้วไปไปเรียนเป็นอาจารย์สอนศาสนาคริสต์เพราะฉะนั้นคนที่ศาสนาคริสต์เนี่ยจะเป็นคนที่ถือว่า จนมากๆตอนที่เรียนก็จะมีแค่เหมือนเหมือนเหมือนเรียกว่าอะไรนะ เหมือนที่ขอขอขอทุนนะขอทุนเรียนมากกว่านะครับจากจากจากประเทศอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาขอทุนเรียนเนี่ยก็มาสร้างครอบครัวขึ้นมามีลูกขึ้นมาถามว่า เงินทุนอ่ะที่มาเรียนเนี่ยจะมีเงินให้ลูกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถือว่าผมถือว่ายากจนมากๆเวลาเรียนก็จะไม่มีเงินกินข้าวนะครับเพราะฉะนั้นส่วนมากเราจะไม่พูดถึงอดีตเนาะผ่านไปแล้ว แต่แค่อยากจะให้รู้ว่าเอ้ยไม่ใช่เป็นคนรวยมาก่อนเนาะแต่ตอนที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยก็เพราะว่าคุณจอมเชิญเข้ามาชวนเข้ามาก็ได้เพราะว่าผมโตขึ้นมาแล้ว จบมัธยม ผมก็ทำงานที่บริษัทประธานประกันประกันก่อน ทำที่บริษัทประกันระหว่างที่ทำงานที่ห้าหกปีเนี่ยผมก็อาจจะถือว่าสู้สู้งานเพราะว่า โดยที่ฐานะยากจนอาจจะหาคนที่ซื้อประกันยากแต่ว่าพอทำได้แล้วก็ เก็บเงินมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งซื้อมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วปุ๊บประมาณสักผ่านไปประมาณห้าปีหกปีตอนอายุประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีคนมาชวนผมไปอยู่ประเทศอังกฤษว่าเอ้ยถ้าไปที่ประเทศอังกฤษน่าจะหาเงินได้เยอะกว่าแน่นอน ตอนนั้นเงินเดือนแค่ สองพันห้าร้อย บาทเอง แล้วสุดท้ายตัดสินใจไป ที่ประเทศอังกฤษ เงินที่ไปประเทศอังกฤษนี่ก็จะเป็นเงินกู้เหมือนกันแล้วก็เงินขายมอเตอร์ไซค์ไป แล้วเงินที่ยืมมากู้มาไปไปอยู่ที่อังกฤษถ้าสมมติเข้าอังกฤษไม่ได้ก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ มาเลเซีย ค่าตั๋วเครื่องบิน ประมาณหมื่นหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดเนี่ย เงินเดือนก็เอาไปประมาณเจ็ดเดือนแล้วถ้าเป็นเงินเดือนเอาไปเจ็ดเดือนแล้ว ถือว่าโชคดีเนาะชีวิตผมอาจจะโชคดีมาตลอดเนาะเพราะว่าอาอาจจะต้องต้องสู้ ตอนที่ไปถึงอังกฤษแล้วโชคดีเหมือนกันที่ว่าสามารถไปเข้าไปได้แล้วก็ ไปทำงาน ไปสมัครงานแล้วไปทำงาน ก็ถือว่าโชคดีอีกเพราะว่าเราไม่รู้ไม่รู้จักใครเลยแต่ ที่รู้จักไปแนะนำที่ทำงานที่ร้านอาหาร ทำที่ร้านนะที่ร้านตอนนั้นอาทิตย์ละหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งร้อยปอนด์เท่ากับสี่ร้อยปอนด์ต่อเดือนสี่ร้อยปอนด์คูณสี่เข้าไปก็ประมาณหมื่นหกหมื่นห้า ก็ดีกว่าอยู่ประเทศไทยอ่าอยู่ประเทศมาเลเซียสองร้อยห้าสิบเหรียญสามร้อยเหรียญก็เท่ากับเราทำงานเดือนหนึ่งที่อังกฤษได้เงินประมาณสักหกเดือนเนาะหกเจ็ดเดือนก็คุ้มกว่าแต่ระหว่างนั้นก็ทำงานที่อังกฤษมาประมาณแปดปีแต่อันนี้คือพูดคร่าวๆเพราะว่าเวลาอาจจะมีน้อยก็ผ่านไปปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บผ่านไปแปดปีก็ไปเรียนต่อเรื่องการตลาดก็เรียนต่อเพื่อที่จะอยู่ต่อได้นิดนึง แล้วก็คุณจอมก็ไปรู้จักคุณจอมที่นู่นแล้วก็เชิญชวนกลับมา ผมก็ต้องทิ้งทุกอย่างเหมือนเดิมก็มาเริ่มต้นที่ประเทศไทยอีกมาเริ่มต้นที่ประเทศไทยเหมือนเดิมก็จะเริ่มต้นที่เป็นสมัครพนักงาน สมัครพนักงานตอนแรกเงินเดือนแค่หมื่นสองนะครับ ค่ารถไปกลับก็หมดไปสี่ห้าพันละเพราะว่าทำงานที่พัฒนาการแต่ก็โชคดีที่มีงานทำเงินที่เก็บมาจากประเทศอังกฤษก็ลดลงลดลงเรื่อยๆก็ไปเจอแอมเวย์เจอแอมเวย์ก็ทำไม่ได้เพราะว่าราคาสูงหรืออะไรต่างๆเราไม่ไม่ต้องพูดถึงเพราะพันพันไปพอ เร็วไปไหม นะครับเสร็จแล้วประมาณปีสี่หนึ่ง ปีสี่ศูนย์นะครับตอนต้นปีของปีสี่สิบเนี่ยนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งก็คือที่ผมเขียนเผื่อไว้ก่อนว่า ผมจะพูดถึงเรื่อง